สวัสดีทุกท่านผู้มีเกียรติในงาน ทั้งนักปราชญ์อาจารย์และผู้เฒ่าผู้แก่พากันเห็นกันเห็นพร้อมหน้าพร้อมตา มื้อนี้ฉันได้มาถึงแล้วขึ้นสู่ คิดหลายเด้ พอคิดนำหมู่กับพี่น้องมาฟัง ผู้ลางคนละก็ยังละบ่ทันเห็นหน้าว่าหมอลำมันแล้วมันไปตายอยู่ไสหนอ กูเรดนอกูก็แฮงอยาก เพราะมันเป็นหน้าผู้จังใด อันว่าพวกอยู่ใต้อย่าเว้าพื้นเถาะ แล้วว่าเว้าเฮ็ดอีหยัง เฒ่าก็ฮู้ว่าเฒ่าอยู่ อุ้ย พะนะ เฒ่าปานนี้ก็ลำดีอยู่เนาะ พะนะ ไผสิบ่แล้วเห็นเนาะ เบิ่งพิมพ์ฝีปากมันก็ฮู้ไว้แฮงแล้วเนาะ <laughs> เอาไว้ ทั้งนักปราชญ์อาจารย์และผู้เฒ่าผู้แก่ พากันเห็นกันเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตา เมื่อได้ฉันได้มาถึงแล้วขึ้นสู่ เขตใต้เด้ เพราะว่าเขตน้ำหมู่กับพี่น้องมาฟัง ผู้ลางคนละก็ยังละบ่ทันเห็นหน้าว่าหมอลำมันแล้วมันไปตายอยู่ไสหนอ กูเด่นนอกูก็แฮงอยาก เพราะมันเป็นหน้าผู้จังใด อันว่าพวกอยู่ใต้มาทางล่างถามกัน ฉันละก็หันใจลมตั้งอารมณ์คนเดา เขาบ่ทันมาโลต่อไปคู่ใครบ่ทันแต่ง สัทธาวุ้นแจ้งแก่เจ้าใครย่อยไห อันว่าพวกอยู่ใต้บ่เขตเบิ่งใจกัน เสียงไอ้ทันใจตัวฟ้อนซะ อย่าเซเฒ่าอย่าเซ เขาสิว่าเมาเหล้าอย่าเซ นั่นตัวผู้เดียวมันนายสดก็หลายกับคนน้อยคนใจกันนี่ ลำบูดีปอแก ลำบ่ดีปอแก แนวละหมู่นั้นหมู่นี่บ่ควรเว้าใส่กัน ดีส่วนนักกะแล้วแต่คนฟัง แม่นละสิดังปานกองเสือเสียงเพียงฟ้า สัตตฟกติสาวประจำปีก็ต้องเสือ ดีส่วนตัวบ่ได้ให้บัดว่าว่าลำ ลางคนนั้นแตกลำดีสาวตะสื่อสาวบ่เข้าท่า อาจจังว่าลูกจะไปกลอนเต้นบ่เรียนไหล นี่ยังใช่บ่ได้ยังขาดลักษณะ ขาดทักษะการลำว่าเดี๋ยวว่าท่านใดละคนไว้ทางป่าไปสาวก่อนย้อนนำ ไว้ทางป่าไปสาวก่อนย้อนนำ มุนพ่อปานหวานอย่างว่าลำได้บ่ม่วนหู หูละบ่ทันได้รู้ให้มาเบิ่งเอาสา ให้ละไปสวนกันมาเบิ่งสาตาเดี๋ยวนี้ โอ้ยแกงมานี่เสียนี้ไปงานใหม่ แกงมานี่เสียนี้ไปงานใหม่ ผู้มาไว้ใจสิบอกผู้มาซาบ่เห็น เป็นจังสันจังเสละเว้าสู่กันฟัง มันละสิจังคือความสากันมาลอไปสิสมตาสมหน้าไปดังมาในประธาน สุวรรณมาฮอดแล้ว วีระมาฮอดแล้วละมาถอนเบิ่งเอา เบิ่งคักๆ พวกเจ้ามันเป็นรูปชั้นใด ผู้จังหนึ่งกะสิว่า การทางแล้วก็พ่อไปฝ่ายเสียงก็พ่อแล้ว ผู้บ่มักกะสิว่า ลำบ่ดีปานใดแล้วแต่ลำแววฟังไอ้จักสิดีปานใด คอยถ้าเบิ่งพี่น้องอย่ามัวยองว่ากัน อย่ามัวยองว่ากัน